เป็นหยัง โอ้ย เออ กูหูแล้ว ได้ยินแล้ว มันเป็นหยังแต่ละมือนี่ นนหัวหยังผู้ใดเฮ็ดหยังบ่ถึกใจ คิดฮอดพ้องบ่ พ้องมาอยู่น้ำพ้องมาอยู่น้ำมึงแล้วเว้ยพ้องมาอยู่น้ำมึงแล้วสักมือเขาจะกลับมากับลูกใหม่เขาไม่ได้สนใจมึงแล้วเขาเอามึงมาเลี้ยงแต่ที่แรกเขาคิดบ่ได้คืนเขาว่ามึงคือเก่าแล้วตอนเขาเอามึงมาเลี้ยงที่แรกเขาก็ฮักมึงกันล่ะ เพราะตอนนี้เขาก็ออกจากบ้านแล้วไม่ได้สนใจมึงดอกมึงบ่ต้องมาเถียง สมนานะเอ้ยเว้ยพ่อบ่ได้อยู่นำมึงเลยเว้ยสมนามึงเนี่ยพ่อมึงบ่ได้เลี้ยงอยู่เลี้ยงมึงแล้วพ่อบ่ฮักมึงแล้วอุ้มก็อุ้มบ่ได้จับก็อับบ่ได้โตก็โตก็อ้วนอื้อ สมนาเออบ่ต้องมาเถียงสมนาสมนามึง เออสมนามึง เออถึงที่มันอยู่บ้านเอ้ยสมนาแอ๊สมนาสมนาเนี่ยสมนาเนี่ยแล้วมึงกินหลายหลายพ้องนี่พ่อเลี้ยงบ่ไหวแล้วสมนาเออ เออสมนามึงแอ๊สมนามึงเกิดมาอ้วนซื้อเออ เออ มึงเห็นบ่ตัวอื่นเขายังรำคาญมึงเลยมึงคิดว่าเขาจะรำคาญบ่พอยังรำคาญมึงแล้วยายยังรำคาญมึงเลยกินกินหลายโตกับโตตันเห็นบ่บุญนะ มึงต้องมาเถียงมาแล้วเราว่าอะนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผัวกับบ่มีวายวายผัวกับบ่มีบ่มีผู้ใดมาเอาวายเกิดมาชาตินี้ยังซิ่งนะเออยายจับเห็ดมันก่อนอุ้ย อู้สมนา สมนาอยู่ว่า สมนาว่ามีอย่างเอ็นดังบุรีมาแต่ก่อน เออมันเป็นยังไง มันเป็นยังไงชีวิตเออสมนาสมนาแต่ เกิดมาเป็นหยังมีแต่ขี้ข้านใส่ออกไปร่างออกกำลังกายมึงกับบ่ไปออกอย่างเทีย เดี๋ยวจะนอนอยู่ซื้อออกไปเงาออกไปออกกำลังกายออกไปได้ข้าวเดียวติดแต่พัดลมเอ้ย บอกให้สำนีบ่ได้เรื่องมาห้องเลยกูเด้อหืม เว้ยสมนา บัดหนามึงจะถือเอาไปโพดแล้วมึงเรียกวัดไปโหลดมึงบ่มีผู้ใดเอามึงดอกคันมึงเป็นจังซี่ต่อไปอะนะอีขี้ขลาดไง จำบ่ไว้แล้วบ่ เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยสมนาสมนา เออ มันต้องมาเหลือใจ มึงปรับปรุงตัวไหมหนนะ อยากให้เขามาหักนะ มึงลดหุ่นได้แล้วมันเกินไปแล้วเข้าใจไหม เข้าใจไหม ถามเข้าใจไหม เข้าใจไหม บอกนะฟังอยู่ เข้าใจไหม มึงเห็นบอกเขาเจ้ามันเจ๊งมึงแหละ เข้าใจไหมพูดนะฮะจาก เข้าใจไหมโอเคไหมขอมือหน่อยเข้าใจแล้วขอมือเออขอมือโอเครับทราบขอมือ นั่นยิบวิขี่ข้านนะมึงขอมือ เออรับทราบอีกข้างหนึ่ง มึงยกขามึงก็ยังยกบ่ขึ้นแล้วโอ้ยอีแง่งขิง เออ ผมหนังเนี่ย